ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการฟุตบอลยุโรป ด้วยส่วนสูงถึง 197 เซนติเมตร และสไตล์การเล่นที่โดดเด่น เขาเริ่มต้นอาชีพกับยูเวนตุส ก่อนย้ายไปเล่นให้กับ AS โรม่าแบบยืมตัว และล่าสุดโชว์ฟอร์มโดดเด่นกับ AFC บอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกแม้จะเกิดที่เนเธอร์แลนด์ แต่ฮุยเซนย้ายมาอยู่ที่สเปนตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ทำให้เขารู้สึกผูกพันกับวัฒนธรรมและฟุตบอลสเปน เขาเลือกเล่นให้ทีมชาติสเปนชุดใหญ่ และยกย่องเซคิโอ รามอส เป็นไอดอลในฐานะกองหลังที่ครบเครื่อง ล่าสุดมีรายงานว่าเรอัลมาดริดตกลงเซ็นสัญญากับฮุยเซนด้วยค่าตัว 58 ล้านยูโร แซงหน้าหลายทีมใหญ่ในอังกฤษที่ให้ความสนใจไปเรียบร้อยแล้ว วิเคราะห์การเล่นของ Dean Huijsen จุดแข็งของเขาคือ 1. ความสูงและพละกำลัง เขาสูง 197 เซนติเมตร เป็นจุดเด่นสำคัญที่ทำให้เขาได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศ